สมัยซุมื้อพระอันมีหลายอย่างหลายรูปแบบดังไวคือครูบาอาจารย์เพิ่นว่าเห็นบ่ โยมก็อยากดังพระก็อยากดังเห็นบ่ บัดนี้จังเฮาฟังมื้อเช้าเนี่ย กินน้ำตาลเด้อพี่น้อง อืม
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยน้ำอ้อยกวนเองนี่ครูบาอาจารย์เฮ็ดมาให้ถวายครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นฉันหลังเที่ยงแล้วเพิ่นใส่น้ำอ้อยนี่อืมเป็นปานะได้ให้เฮาเข้าใจ
ขอบคุณแม่ยายสีดาไป
เออให้เฮาเข้าใจ เดี๋ยวนี้เฮาบ่เข้าใจอีหยังหลายอย่างอันนี้นั่งคุยกันได้ค่อยเว้าได้คันเว้า ให้พวกข้าเว้าเองออกไปมันบ่อยากเว้าดอกของหมู่นี่มันอยู่อวดตัวมันเว้าอวดร่ำอวดดีกว่าผู้อื่นแค่เฮาเว้าส่ำนี้เขาก็ว่าอวดร่ำอวดดี อันไทยเฮามันเว้านุ่มๆนิ่มๆบ่เปลี่ยนบาดนี้อันนี้เว้ามันละขึ้นขึงขังหลวงปู่เพ่งพุทธธัมโมแห่งคักเด้เฮาบ่ลูกศิษย์หลวงปู่เพ่งบาดนี้ มันคือกันนั่นแหละที่อีกอันนึงที่ฝากก็คือว่า แต่กี้ก็เป็นเฮาก็เข้าหาพระที่ถูกจริต พระที่เขาถือจริตเจ้าของค่อยไปพระบ่ถือจริตเจ้าของบ่ไปอันนี้บ่ว่าไผเป็นนำกันเบิดเพราะหยัง ผู้ใดเมตตาเฮาก็ไปแม่นบ่ผู้ใดบ่กล้าด่าเฮาต่อหน้าคนอื่นเฮาก็บ่ไปแม่นบ่อ่าเฮาก็ไปแม่นบ่เป็นหยังว่าติเฮายังอายอยู่ เฮายังบ่ฮู้เฮายังอยากอายเฮายังแค่สายตาอ้อมๆทุกคนคือพ่อแม่ด่าเฮาใส่หน้าผู้อื่นเฮาก็อายเพราะเฮาทำใจวางใจบ่ได้ แต่ถ้าเฮาได้ฝึกเบิ่งใจเจ้าของพระเพิ่นบ่บอกหลายดอกเพิ่นบอกแค่ว่าดูใจตัวเอง อืมเอาใจดูใจเอาจิตดูจิตดูจิตในจิตเพิ่นบอกเนี่ยแต่กี้บ่เข้าใจ บ่เข้าใจเลย มันคือจิเป็นศัพท์ที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินคำว่าจิตในจิตนี่มันคืออีหยั
กันเจ้าของหนูก็ยังบ่เข้าใจคือกัน
ง เออมันคืออีหยังบันมาฮอดมื้อนี้โอ้ยมันก็อันเดียวกัน บ่ต้องไปเบิ่งหยังหลายดอกเบิ่งเจ้าของเนี่ยก็ยังว่า ถูกทำผิดไม่ทำยังว่าแต่ถูกนี่ต้องถูกทางถูกต้องถูกธรรมเนี่ยนะธรรมคือธรรมะนะ อ่าแค่นั้น ก็คือพระพุทธเจ้าสอน จุลบรรทุกก็แค่นั้นคือกันคันเอาศีลบ่ได้ก็ให้รูปผ้าขาวนั่นก็ทำนั่นกันมันอยู่กลวิธีของแต่ครูบาอาจารย์เพราะนั้นผู้ที่เฮาได้ยินได้ฟังมื้อเช้าที่มาว่าโอ้ยมามักเพิ่นยอดจังซั่น อันนั้นเอากิเลสเจ้าของมาอ้างก็คือกิเลสเฮาซุคนล่ะไผสิบ่มักคนเว้าดีเอาไผสิบ่มักคนที่เฮ็ดถูกตาถูกใจเฮาเอาเอา คันว่าพระเสียงเอะอะโวยวายเนี่ยบ่แม่นพระอรหันต์เพิ่นว่า เอาหยังไปวัดเพิ่นน่ะเพราะเจ้าของบ่ได้ภาวนา เอาแกกริยาภายนอกไปวัดเพิ่นพระอรหันต์ทำไมยกเท้าเตะพระอรหันต์ทำไมเสียงโหวกเวกโวยวายเนี่ยพันว่างสั้นไปอีกได้มนุษย์น่ะมนุษย์มันขี้เหม็นเนาะ มามาพิจารณาว่าพ่อน่ะพ่อแม่เฮาน่ะเพิ่นฮักเฮาเพิ่นคือตีเฮาเอาเสียตีเฮาเอิ้นด่าด้วยบ่ผีบักปอบพวกมันย้อนหยังซั่น ด่าอยู่ปากเพิ่นแต่ใจเพิ่นบ่ด่านี่เข้าใจคำนี้ผู้บ่ได้ปฏิบัติบ่เข้าใจดอกว่าปากด่าใจบ่ด่าอืมเข้าใจบ่จังซี่ว่าคันพูดว่ามันสำรวมสังวรเบิดคือพระนาจานาจาแล้ว